Mazda 2นะครับ 2014 นะครับ Mazda 2 2014 ตัวนี้ ลูกค้าเคยนำมาให้ช่างเจเติม UV ให้แล้วนะครับ อาการคือน้ำยาแอร์ขาดนะครับ เคยน้ำยาแอร์ขาดแน่นอนครับมีการรั่วซึม นะครับ ลูกค้าให้เติม UV นะครับแล้วก็ vacuum เติมน้ำยาแอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีการรั่วไหมอย่างไรนะครับ นี่ก็ Mazda 2นะครับก็เปิดจุกนะครับนี่ ใส่ UV ไว้เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นเขียวๆนะครับ นี่นะครับเขียวๆ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับว่า มีปัญหาอย่างไรนะครับ แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่า เวลาตอนเช้าๆนะครับ คอมแอร์มันจะดัง ทีๆนะครับดังทีๆซึ่งแน่นอนครับคอม ของ Mazda 2 นั้นค่อนข้างเอาใจลำบากนะครับผมเอาใจลำบากมันชอบดังนะครับ น้ำยาเกินก็ดังน้ำยาขาดก็ดังนะครับน้ำมันคอมเกินน้ำมันคอมขาด แม้แต่น้ำมันคอมผิดเบอร์ก็ดังนะครับ แต่ตัวนี้ช่างเจใส่ตรงนะครับไม่ผิด รถวิ่งมานะครับ 93,267 กิโลเมตร อันนี้ลูกค้าให้ จอดเลยนะครับจอดตรวจเช็คดีกว่านะครับเพราะว่าลด โอกาสที่คอมเพรสเซอร์จะมีปัญหา โอเค ตอนนี้ยังมีความเย็นอยู่นะครับยังมีความเย็นอยู่อันนี้ก็ vacuum ไปได้หลายเดือนแล้วนะครับน่าจะ 3-4 เดือนนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นที่ เดเออร์แบบ เปลี่ยนไส้นะครับผม ตัวนี้เป็นแบบเปลี่ยนไส้ พัดลมหมุนดีอยู่นะครับ พัดลมยังหมุนดีอยู่ แผงคอนเดนเซอร์ ก็มีสะเก็ดหินเข้าไปอุดตันบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นธรรมดาของการใช้งานรถยนต์นะครับ ก็อันนี้แนะนำให้ลูกค้านะครับ ล้างแผงคอนเดนเซอร์กันนะครับทุกๆ1 ถึง 3 เดือนครั้งนะครับ เพื่อลดการเกาะของพวก ขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับส่วนหินนี่มันลดไม่ได้นะครับมันต้องแกะออกมาแล้วก็อัดฉีดล้างออกมา คอมแอร์ก็ ไม่มีเสียงนะครับตอนนี้ยังไม่มีเสียง มีคราบน้ำมันบริเวณ pressure นะครับ มีคราบน้ำมันบริเวณตรง pressure อันนี้ไม่แน่ใจว่าเติมน้ำมันเครื่องหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีคราบ UV นะครับ แต่เดี๋ยวจะตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็มาทำการเช็คจุดนะครับจุดที่ เราเจอด้วยนะครับที่เจอกันบ่อยๆนะครับก็คือตัว Expansion Valve นะครับ ไม่ต้องส่องแสงนะครับก็เจอแล้วนี่ครับเขียวอยู่นี่นะครับผม เจอจุดรั่วแล้วนะครับ รั่วที่ Expansion Valve ด้วยนะครับ นี่นะครับ เหน็บไว้ก่อน อันนี้ลูกค้าใส่ UV นะครับก็จะตรวจสอบได้ไวนะครับจะเห็นนะครับมันเขียวเนี่ยครับExpansion Valve รั่วนะครับ เห็นไหม เขียวนะครับ นะครับ จะตรวจสอบและหาได้ง่ายนะครับ เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดนะครับเปิดดูสภาพตู้ก่อนนะครับ มาเราก็มาดูตู้นะครับมาดูสภาพตู้ ฉาย UV นะครับก็ ให้ 99% ก็คือไม่พบนะครับไม่พบว่า ตู้รั่วนะครับเพราะว่าไม่เจอคราบ UV นะครับ ไม่มี UV นะครับ สภาพตู้ก็พอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ ครับตู้ก็ ยังพอใช้งานได้อยู่ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่า พวกนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับเวลารื้อตู้ ก็นำ Expansion Valve ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ดูก่อนนะครับ ว่า มันรั่ว นะครับ อ้าว อยู่นี่ นี่ครับจะเห็นว่ามันเยิ้มเลยนะครับนี่ เวลาใส่ UV จะ ตรวจสอบได้ง่ายนะครับ แต่ว่าในส่วนที่มันเปื้อนตรงโฟมนี้เราจะไม่สามารถล้างได้นะครับสีเขียวๆนะครับผม ในส่วนของโฟมนะครับจะล้างไม่ได้มันจะซึมอยู่ตรงนั้นนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวจะเช็ดขอบๆนะครับแล้วก็ประกอบวาล์วใหม่เข้าไป เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ารั่วจริงไหมนะครับนี่ จะเห็นนะครับนี่เลย เห็นไหมครับนี่ขอบจะเห็น ขอบนะครับมันรั่วนะครับ ทางด้านโลมันรั่วนะครับแต่ทางขาเข้านี้ไม่ได้รั่วเห็นไหมครับ ที่ขอบขาเข้าจะไม่มีนะครับแต่ที่ขาออกนั้นจะมีคราบน้ำมัน นะครับทิวๆเขียวๆนะครับ ตัววาล์วรั่วนะครับผม เกิดจากการเสื่อมสภาพของโอลิงนะครับ โอลิงมันเสื่อมแต่ว่าทีนี้มันเป็นโอลิงชนิดบางนะครับ เห็นไหมมันเป็นชนิดบาง ถามว่าเปลี่ยนแค่โอลิงได้ไหม ถ้าอยากเสี่ยงก็เปลี่ยนแค่โอลิงนะครับแต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็เปลี่ยนยกวาล์วนะครับเพราะว่าแค่มี ตามดนิดเดียวนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็รั่วนะครับถ้าใช้วาล์วเดิมนะครับดังนั้นตัดปัญหาคือเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับชัวร์ 100% แล้วก็ มีการรับประกันด้วยนะครับแต่ถ้าใช้วาล์วเดิมมันจะไม่มีการรับประกัน เรามองตาเปล่านี่แทบไม่เห็นหรอกครับว่าพวกตามดนะครับ พวกนี้มันเป็นโอลิงเล็กนะครับเวลาเปลี่ยนช่างเจจะเปลี่ยนยกเลยนะครับทั้งวาล์วทั้งโอลิง แล้วก็โอลิงข้อต่อสายตัวนอกก็เปลี่ยนด้วยนะครับ นี่เราก็นำท่อแป๊บนะครับ ที่จากแผงคอนเดนเซอร์นะครับเข้าตู้แอร์นะครับ ที่ตรง pressure มีฝุ่นเกาะคล้ายไอน้ำมันนะครับ ก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็ ตัว pressure ไม่น่ารั่วนะครับไม่น่ารั่ว ตัวนี้อาจจะเป็น ฝุ่นนะครับ เพราะว่าสังเกตได้ว่ามันจะ เกาะ เฉพาะบริเวณนี้นะครับ แล้วมันจะไม่เยิ้มนะครับ อาจจะเป็น คราบไอ น้ำมัน จากการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ เวลาวิ่งนะครับฝุ่นตรงซุ้มล้ออาจจะ ปลิวเข้ามานะครับเพราะซุ้มล้อตรงนี้มันจะโล่งนะครับ คาดว่านะครับอาจจะเกิดจาก น้ำมันเครื่องมากกว่านะครับเวลาเราเติมน้ำมันเครื่องอาจจะหกใส่นะครับ ตัว pressure ไม่น่ารั่วนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบท่อนะครับกลับเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนโอลิงจุดอ่อนของเขาด้วยนะครับ ท่อแป๊บนะครับพวกท่อแป๊บขาเข้าตัวนี้นะครับมันจะร้อนนะครับและอยู่ใกล้ header นะครับ มักจะเจอโอลิงแข็งตัวซึ่งก็จริงนะครับแข็งเรียบร้อยแล้วก็ลวดเปลี่ยนไปเลยนะครับ อัดแรงดันนะครับอัดแรงดันเช็ครั่วนะครับที่300 PSI นิดๆนะครับผม นิ่งกริกนะครับไม่ลดไม่ไปไหนนะครับ ก็เชื่อมั่นได้ว่าไม่มีรั่วแล้วนะครับแต่ว่าเราจะต้องมา เช็ครั่วอีกนะครับ แบบบ้านๆนะครับแต่ได้ผลดีนักแรนะครับผมก็คือ ตะไลนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ทำการเช็ครั่วนะครับเพราะว่ามันจะต้องบีบให้เป็นฟองนะครับจะถือมือถือถ่ายมันก็ไม่สะดวกนะครับผม เดี๋ยวเราทำการเช็ครั่วก่อน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ไม่พบนะครับไม่พบว่ามีการรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ นิ่งกริกนะครับไม่มีฟองมาพุดปัดพุดปัดนะครับ วาล์วนะครับตัวนี้เบิกจากเดนโซ่มาเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อม O-ring ดำนะครับเราเปลี่ยนเป็น O-ring ดำหมดนะครับ เรียบร้อยกันไปเดี๋ยวต่อมาก็จะเหลืออีก นะครับก็คือการเช็ครั่วในระบบแวคคัมนะครับ นิ่งๆกันไปนะครับ เรียบร้อยนะครับผมไม่มีรั่วแล้วนะครับ วันนี้เราก็ ทำการล้างตู้นะครับลูกค้าล้างแบบไม่ต้องถอดตู้นะครับก็คือใช้เครื่องล้างนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นะครับคราบสกปรกออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ช่างเจจะ ใช้น้ำยาอย่างดีนะครับ ขาวๆใสๆนะครับ มีเหลืองบ้างนิดหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ น้ำยาไม่ตกค้างนะครับ ดูนะครับไม่มีฟองไม่มี ตกค้างเลยนะครับไม่มีเลยนะครับผม เราล้างน้ำจนมั่นใจนะครับว่ามันไม่มีตกค้างแน่นอน ก็เรียบร้อยกันไปครับสำหรับ Mazda 2 นะครับ 2014 ตัวนี้ก็เปลี่ยนแค่ Expansion Valve นะครับ เปลี่ยนชุด O-ring แล้วก็ ล้างตู้นะครับล้างแบบไม่ถอดนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับพบเจอแค่ Expansion Valve รั่วนะครับจากการเสื่อมสภาพของ O-ring นะครับ ก็เปลี่ยนยกชุดเลยเพราะว่ารถวิ่งมา กำลังจะ แสนโลแล้วนะครับ Expansion Valve นะครับมีอายุการใช้งานที่ 60,000 กิโลเมตรนะครับตาม ตารางบำรุงรักษาของทางเดนโซ่นะครับอันนี้เราขออ้างอิงจากเดนโซ่เนาะ ถามว่า Expansion Valve เก่าเอามาใช้ได้ไหม ก็ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับเราไม่รู้ว่า เนื้อนะครับตรงขอบที่ O-ring มันรั่วเนี่ย น้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันกัดเป็นตามดหรือเปล่าบางทีเรามองไม่เห็นนะครับดังนั้นเราจะไม่เสี่ยงใช้ของเก่านะครับเราก็ เปลี่ยนใหม่เลยอย่างน้อยก็มีประกันงานนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้ทดสอบระบบอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ 9.5 แล้วนะครับอุณหภูมิที่ผมนั่งอยู่คือ 26.8 องศานะครับ run 100% นะครับ run 100% เรียบร้อยกันไปนะครับลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะครับยังลงได้เรื่อยๆ มาเดี๋ยวเราไปดูค่าเกจนะครับค่าเกจดูค่าการทำงานกัน เย็นเจี๊ยบนะครับเนี่ยน้ำเกาะนะครับ น้ำเกาะท่อนะครับสายใหญ่เย็นเจี๊ยบจนเห็นน้ำ ฉ่ำอยู่ด้านนู้นแล้วครับ นะครับ เย็นทั้งเส้นนะครับผมโอ้สะอึกพอดีนะครับเย็นทั้งเส้นนะครับ ดูค่าแรงดันนะครับค่าแรงดัน low pressure นะครับ ประมาณ31 psi นะครับกำลังลงเรื่อยๆนะครับค่อยๆลงนะครับ ส่วน high pressure นะครับอยู่175 psi เห็นไหมครับ ยังเย็นได้อีกนะครับยังไม่ตัดนะครับระบบยังไม่ตัดนะครับ low pressure ยังลงได้อีก ก็เรียบร้อยกันไปนะครับไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้จริงๆลูกค้าตั้งใจ คิดว่าตู้แอร์รั่วแล้วนะครับช่างเจก็เทใจไปตู้แอร์นะครับแต่เปิดมานะครับ ก็พบว่า ข้อต่อนะครับตัว expansion valve รั่วนะครับเห็นได้ชัดก็คือตัว UV นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นลูกค้าใส่ UV ไว้นะครับก็เลยสามารถตรวจสอบได้ง่ายนะครับ โอเคครับเรียบร้อยกันไปนะครับไงก็ฝากร้านกันด้วยนะครับร้าน PJ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับซ่อมแอร์เติมน้ำยาแอร์ นะครับซ่อมแอร์มีประกันนะครับรูดบัตรเครดิตได้นะครับไม่มี ชาร์จเพิ่มนะครับ ไงก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในช่วงยุคโควิดนะครับเราก็ช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะครับ ขอบคุณครับ